สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องจะพาไปดูเหตุการณ์พม่าตีเมืองเชียงใหม่พศสองพันสามร้อยสี่สิบ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระเจ้าประดุงแห่งพม่ายังคงทรงมีขัตติยมานะในการกอบกู้หัวเมืองล้านนาทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำคง ให้กลับไปคืนแก่พม่า พระเจ้าประดุงทรงแต่งทัพเข้ารุกรานเมืองเชียงใหม่ในพศสองพันสามร้อยสี่สิบ แม่ทัพพม่าคืออินแสะวุ่นเนเมียวจอดินศรีหสุระ แม่ทัพพม่าผู้ซึ่งได้เอาชนะทัพฝ่ายไทยในการรบที่เมืองทวายเมื่อพศสองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด เนเมียวจอดินศรีหสุระยกทัพจำนวน ห้าหมื่นห้าพัน คน มาทางเมืองนาย และแบ่งทัพออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งยกมาทางเมืองปั่น และอีกส่วนหนึ่งยกมาทางเมืองหางหรือเมืองแหง ลงมาล้อมเมืองเชียงใหม่ไว้ และส่งทัพบางส่วนไปตั้งมั่นที่เมืองลำพูนและเมืองลี้ พระยากาวิละนำญาติพี่น้องจัดทัพออกรบต่อกรกับพม่า แต่ฝ่ายพม่าเข้าตีเมืองเชียงใหม่หลายครั้งอย่างต่อเนื่อง จึงให้คนถือสุภอักษรลงไปกรุงเทพ ขอพระราชทานทัพมาช่วยเมืองเชียงใหม่ รายละเอียดการรบระหว่างสยามและพม่าในครั้งนี้ ปรากฏในเพลงยาวพระยาสุนทรพิทักษ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มีพระราชโองการให้จัดทัพขึ้นไปช่วยเมืองเชียงใหม่จำนวน สองหมื่น คนดังนี้ ฝ่ายพระราชวังบวร กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถพร้อมทั้งพระโอรสคือ พระองค์เจ้าลำดวนและพระองค์เจ้าอินทปัตถ์พร้อมทั้งกรมขุนสุนทรภูเบศรและพระยากลาโหมราชเสนา ฝ่ายพระราชวังหลวงและทัพหัวเมือง พระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงเทพหริรักษ์ พร้อมทั้งพระยายมราชบุญมา นอกจากนี้เจ้าอุปราชอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ อนุชาของพระเจ้าอินทวงศ์แห่งเวียงจันทร์ยกทัพลาวเวียงจันทร์จำนวน สองหมื่น คน เพื่อมาช่วยเมืองเชียงใหม่อีกด้วย พระยายมราชบุญมายกทัพล่วงหน้าไปตั้งที่เมืองลำปางก่อน ให้พระองค์เจ้าลำดวนและพระองค์เจ้าอินทปัตถ์เสด็จยกทัพไปสู้กับพม่าที่เมืองลี้ จากนั้นทัพฝ่ายวังหน้าและวังหลวงจากเมืองลำปางจึงแข่งขันกันเข้ายึดเมืองลำพูนจากพม่า กรมหลวงเทพหริรักษ์และพระยายมราชยกทัพวังหลวงไปตั้งที่ทางใต้ของเมืองลำพูน ส่วนกรมขุนสุนทรภูเบศรและพระยากลาโหมราชเสนายกทัพวังหน้าไปตั้งทางตะวันตกเฉียงเหนือของลำปางทางเมืองป่าซาง ทั้งทัพวังหน้าและวังหลวงเข้าโจมตีเมืองลำพูน นำไปสู่การรบที่ลำพูน ฝ่ายทัพพม่าที่เมืองลี้ยกมาโจมตีทัพไทยที่ลำพูน ทัพฝ่ายไทยสามารถเข้ายึดเมืองลำพูนได้สำเร็จในเดือนเมษายนพศสองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ฝ่ายพม่าที่ลำพูนแตกพ่ายกลับไปเมืองเชียงใหม่ ทัพของวังหน้าและวังหลวงยกจากลำพูนขึ้นไปโจมตีพม่าที่เชียงใหม่ นำไปสู่การรบที่เชียงใหม่ในเดือนเมษายน พศสองพัน สามร้อยสี่สิบเอ็ด ในเวลานั้นทัพลาวเวียงจันทน์ของเจ้าอนุวงศ์จำนวน สองหมื่น คนมาถึงเมืองเชียงใหม่ ทัพหลวงของกรมพระราชวังหลังและพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นจักรเจษฎาจำนวนอีก สองหมื่น คน ได้ยกมาสมทบที่เชียงใหม่เช่นกัน กรมหลวงเทพหริรักษ์ทรงยกทัพเข้าตีทัพพม่าทางตะวันตกของเชียงใหม่ กรมขุนสุนทรภูเบศรยกเข้าตีทางแม่น้ำปิงทางตะวันออก เจ้าอนุวงศ์ยกเข้าตีทางห้วยแม่ข่า กรมพระราชวังหลังและกรมหลวงจักรเจษฎา ทรงยกเข้าตีทางวังตาล พระยากวิละยกทัพออกมาตีจากในเมืองเชียงใหม่ ทัพพม่าแตกพ่ายยับเยินถอยร่นกลับไป แม่ทัพพม่าคนหนึ่งชื่อว่าเนเมียวจอดินศรีหสุระถูกสังหารในที่รบ แม่ทัพพม่าชื่อว่าอุบากองถูกจับเป็นเชลย เมื่อมีชัยชนะเหนือพม่าแล้ว กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถจึงยกทัพเสด็จคืนพระนคร